โอเคครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับ UI ทั้ง 3-4 ร่างกันเลยทีเดียวนะแต่ว่าคอนเทนต์หลักคือ goku ui สีม่วงของเรานั่นเองนะมากับ equipment ประจำตัวนะครับที่ว่าบวก stat ได้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ช่องที่3เนี่ยดูดีมีประโยชน์กันเลยทีเดียวนะกับการใช้ร่วมกับการ์ดเขียวนั่นเองเนาะโอเคเราก็หวังว่าลูกรักโกจิต้าเหลืองเราจะได้ทั้ง equipment แล้วก็ zenkai เร็วๆนี้นะ <laughs> เปิดมาเจอเบบี้เหลืองครับ
いい試合になりそうだな。
blast เข้าไปแล้วเขาไม่ทันไงผมถึงก่อน จังหวะนี้ชาร์จคีหมดดืบหนึ่งที เจอทางด้านของ Golden Freezer ครับระดับ ultra เปลี่ยน UI เหลืองมา เหมือนบังคับตายครับจังหวะนี้ อ้าวแล้วแบบนี้ก็เรียบร้อยเลยครับเวียงกลับไป strike เข้าไป เสียไปก่อนครับชีวิตแรกครับ เกมไวเกมไว ฟึบฟึบฟึบ ขึ้นเต่าสไลเดอร์ แล้ว มีการลักลอบโจมตีจากด้านหลังว่ะ <laughs> หมารอบกัดเนี่ย ฮึบ strike เข้าไปเอาดิฟรีเซอร์น่าจะล่วงตอนนี้หรือเปล่าสลับสีม่วงครับ blast เอ้าลาดิสมี cover change ด้วยเหรอเนี่ย เอาเรื่องจัดตัวละครฟรีตัวนี้ ยึกยักยึกยักยึกยัก ฮึบ blast เข้าไปโดนครับ strike เข้าไปก่อนนะครับ โอเคเจอเบบี้ cover change strike อีกแล้วเวียงไปครับสวยมากท่าเวียง ฮึบ blast ไป ชาร์จครับ blast ซ้ำไปครับการ์ดหมดสลับ ปึ๊บโดนล็อก main ability ครับ ไม่สามารถจั่วการ์ดใหม่ได้หลบอีกหนึ่งที
オーラがやる。
หลบอีกหนึ่งที strike เข้าไป ฟิเซอร์ cover change อะไรวะ แต่ว่าเป็นลาดิสได้อยู่ครับ strike เข้าไปอีกหนึ่งทีครับ ปึ๊บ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  สลับ blast เข้าไป การ์ดหมดมือแล้วครับ ลาดิสกด main ability ครับ ปึ๊บ ต่างคนต่างยึกยักแล้วผมยึกยักแบบฟรี blast เข้าไปจังหวะนี้ ต่อยที่ไปก่อน แล้วเบ่งการ์ดเขียวครับเพื่อที่จะทำการจั่วการ์ดใหม่เพิ่มขึ้นมาครับ มี buff กัน cover change พิเศษด้วย ตอนนี้เป็นอีกความสามารถหนึ่งที่โคตรอันตรายเลยครับสำหรับโกคูการ์ดเขียวบวกกับ equipment ส่วนตัวตอนนี้ เอ้าการ์ดเขียวผมร่วงไปใบหนึ่งฮะเสียดายจัด ปึ๊บ blast เข้าไปก่อนโดนครับ สลับ strike เข้าไป โอ้โหไม่ถึงตายเหรอเนี่ย คีมันใช้เยอะจัดฮะ ฟุบฟับฟุบฟับ แล้วจังหวะนี้หลบมาครับสลับ blast เข้าไปโดนหลบได้หลบอีกหนึ่งที strike แล้วผมมีการ์ดเขียว blast เข้าไปแล้วการ์ดเขียวผมร่วงอีกแล้วครับเบบี้เปลี่ยน cover ลงมา ปวดหัวเลย ไม่ต่อยไปก่อนตามไปเตะก้านคอ กด main ability จั่วการ์ดใหม่ขึ้นมา แล้ว blast ชนไปก่อนจังหวะแรก ใบที่2แต่ว่าเขามี blast armor ครับโอ้โหลืมไปหรือเปล่า เป็นการโดนต่อ combo กลับมาแล้ว2ใบแทบจะร่วง <laughs> อะไรดิแต่ว่าเขาหมดก่อนเลย ฟรีเซอร์ เบ่งพลังแล้วฟรีเซอร์กดทางด้าน main ability ฟื้นฟูเลือดขึ้นมา แล้วเบ่งอีกหนึ่งรอบ พลังแบบ2เท่าผมหลบ1จังหวะ ผมเข้าไป1ทีแล้วอะไรนั่นผมหลบทันไง กระดึบต่อทิ้งไปครับ เปลี่ยนมาหลบการ์ดเขียวเผาไป ตามไป strike ต่อเนื่องครับ strike หนึ่งทีลาดิสเข้ามาไม่เป็นผลครับจังหวะนี้ blast เข้าไปเจอเบบี้ครับ เป็นสีเราแพ้ทางอยู่นะครับ blast เข้าไป ต้องเปลี่ยนตัวออก กด main ability แล้วการ์ดเขียวมาอีกแล้วไป ตุบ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 ปึ้ง ย่า สวยงาม ล็อกหลบ blast เข้าไปโดนหลบได้ครับแต่ผมต่อยทัน แล้วผมมียึกยักษ์นี่หนึ่ง step อีกหนึ่ง step Unique Gate มาพอดีเอ้ย Vanishing Gate มาพอดี เตะเข้าไป สลับสีม่วง blast มาเป็นฟิเซอร์ cover change blast ครับ ปุ่ม การ์ดเขียวผมมีถึง2ใบแล้วผมเลือกหลบแล้วเบ่งพลังจังหวะนี้ กระเด็นออกไปครับ มีทั้งฟื้นคีฟื้นเลือด นี่แรงมาก blast ซ้ำเข้าไปอีกเรียบร้อย กดทางด้านของ main ability แล้วผลักศัตรูออกไปด้วยการ์ดเขียวครับ มา ปิดบัญชีอย่างเท่ๆเฟิร์ฟออกมาด้านหลังแล้วรัวหมัดนับพัน เรียบร้อยครับ Legendary Finish มาเฮ้ย Lineage of Evil กับ Leader Ultra ว่ะ เจอเป็นตัวละครระดับ ultra ทั้ง2ตัว3ตัวสิ
ここで負けるわけにはいかん。
เอาเรื่อง โอ้ยโดนก่อน เอาหือแรงมาก หลบทันครับ และนี่ครับตัวชนะทาง 100% ของผม <laughs> ตัวชนะทาง 100% ของผม เจอ cover change ครับ จังหวะนี้ ปึ๊บ แล้วไงอ่ะ กล้าต่อการ์ดมาหรือเปล่า เฮ้อ สลับ UI โอ้ย ไม่ได้ครับมันเพิ่มการจ่ายคีย์ของเรา เรียบร้อยเลยจังหวะนี้พลาด การ์ดเขียวต่อยทันไหมไม่ทัน ต้องเปลี่ยนตัวออกแล้วครับ เอาสีม่วงมารับ damage แทนนะฮะ โอเค หลบไปก่อน เอ้ยเกตหลบมาพอดีแล้วเจอคู่ต่อสู้ที่เหนือกว่า ผมดำเจอผมงอกตัด combo นิดนึงโอ้แต่ว่ายังเสียค่าการจ่ายคีที่ค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะ ฟิเซอร์ตัวนี้เอาเรื่องจัด ต่อการลำบากจัดเลย หลบ strike เข้าไป เจอ unique gauge ในการ counter strike ไม่โดนเหรอไม่โดนครับแล้วโดนคืนมาจังหวะนี้ สลับ เอ้าชี้หายแล้ว ไหวไหมเนี่ยสีม่วงด้วยมาแล้วครับ อดทนไว้โกคู โอ้โหไม่ตายเกือบต้องเปลี่ยนออกเลย
どうした？
ไหลกระแทกเข้าไป โอ้โหไม่มี unique gauge เหมือนกันครับโอ้โหแล้วผมโดนไงคิดเยอะไปหน่อย สลับรอบนี้สำเร็จ แล้วรอดูรอบนี้ครับครบรอบเกม อีก1ปี ถอยมาทันโอเค cancel หรือปลบ blast เข้าไปโดน strike ต่อเนื่องครับ โกคูมาการ์ดเขียวอู้เขียวเต็มหมดมืออย่างนี้ โอ้โหแต่ว่าจั่วจ่ายนี่เยอะมาก แต่ไม่เป็นไร อีกหนึ่งทีครับ combo การ์ดเขียวแบบจั่วแบบต่อเนื่องเลือดผมเริ่มฟื้นกลับขึ้นมาแล้วไง เสียดายว่ะ ใบการ์ดเขียวไปอีกใบแล้วกันนะ หมดแล้วนะความสามารถในการจั่วการ์ด มันมีจำกัดอยู่ สลับ UI Blast เข้าไปครับ กดทางด้านของ Main Ability นะครับบอกว่าเป็นตัวละครที่เก่าก็จริงนะ แต่ว่า Ultimate Skill ตัวละครนี้ ยังคงเป็นอีกตัวละครนึงที่โคตรจะแรง รับประกันความแรงได้เลย ผมบอกแล้วแรงจริง อ้าวรีบร้อนไปไหน ตัดเลือดไปหน่อย โอ๊ย ดันไปเผลอต่อยเขา สลับ ฟึบ ตุยท้องเตะ หลบเรียบร้อยครับลาก่อนไอ้ฟิเซอร์มันใช้ฟื้นชีพไปหรือยัง ไม่สนแล้วจังหวะนี้ มีอยู่นี่หว่าปับโดนยิงเข้าที่หัวใจ
あとは任せろ。
สลับ หลบ ยึกยัก
無駄だ。
เวนิชิงเกตมาบลัสชนไปก่อนหนึ่งจังหวะ หลบมาแล้วผมหลบกลับ การเขียวชัวร์ 100% จังหวะนี้ สไตล์เข้าไปเลยครับ อะไรผมการ cover change พิเศษฮัลโหลแล้วพลังขึ้นเตา ระดับผมงอก หายไปดิ ฟิเซอร์ยังไงจะแก้เกมยังไงการ์ดเขียวมาก่อนครับ ยึกยัก
こっちだ。
blast เข้าไปดีแท็บมาบ่อยเหรอ ตามเข้าไปสไตล์ต่อเนื่อง สลับ
オラがやる。
แต่ว่าโอ้โห ไม่ชินเลยผมไม่ค่อยได้เล่น
あとは任
ไอการตัดขี้ของมันนี่น่ารำคาญสุดๆสำหรับฟิเซอร์ เพิ่มการจ่ายการ์ด กดทางด้าน main ability เลยละกัน อุ้ยขี้หมดเหลือศูนย์ จังหวะนี้ โดนดิครับ อุ้ยยังไง ทนไหวไหม อ้าวการ์ดเขียวยี่หลุด combo เรียบร้อย โดนมึงโดน ยึกยักไปหนึ่งที blast ไปก่อนโดน blast armor ล็อกหลบล็อกหลบอ้าวเรียบร้อยครับ นี่อะไร legendary finish เกมที่2มาครับอีกสักเกมเฮ้ย แต่ก่อนผมใช้บ่อยมากทีมนี้
早く始めようぜ。なんとしてでも。
อุ้ย เล่นดีครับ โอ้โหใบเดียวกูจะเป็นลม เกือบจะวูบนะฮะ อ้าวเจอดิ
させねえぞ。
แล้วเกมมันหน่วงๆครับ ยึกยักไปก่อนครับ โอเค
無駄だ。
หลบไปอีกหนึ่งทีครับ โอ้โหหลบสวยจัดไอหมอนี่ และตัวผมถ้าได้โดนต่อคอมโบนี่ <laughs> ค่อนข้างบางนะทั้ง3ตัว เน้นหลบอะแต่ไม่เน้นป้องกัน ดูดิโอ้โห defense มึงน้อยไปหรือเปล่า โอ้ล่วง20วิแรก ปลดพลังออกมาแล้วทุบเปลือกภายนอกสู่แก่นแท้
行くぞ。
นี่ไง ผมว่าแล้วแม่งต้องมีการ์ดเขียวแน่นอนยืนอย่างนี้ผมจะ ทำไงมันหลอกให้มันใช้ได้วะ มันมีแน่นอนครับ อยู่ที่ว่าเราจะหาวิธีไงให้มันใช้ <laughs> ว่าแล้ว มีจริง กวักมือเหรอจ๊ะ ต้องเล่นแง่เล่นงามกับไอ้หมอนี่หน่อยบลัสเข้าไปครับ สลับโกคูui มาบลัส ได้ใบหนึ่งครับ โอ้เสียดายป่ะตัดสไตล์เราหล่นมือไปแล้ว ใช้ไปเลยแล้วกันนะเพราะว่าเราไม่กลัวการ์ดฟ้าของโกจิต้าอยู่แล้วนะครับ โอ้ต่อ combo แบบเท่แต่ผมหลบได้ไง แล้วฟรีเลยเอ้ยกระแทกเข้าไป หุย หลบอีกหนึ่งทีตกใจนิดหน่อยนึกไม่ทันเมื่อกี้ ดีนะระบบหลบแบบ auto ช่วยเอาไว้ มีอีกไหมการ์ดเขียวสไตล์เข้าไปเลยโดน ต่อการ์ดไปเลยก็ได้นะ บีบให้เขา cover change เพื่อใช้ความสามารถ นี้ยังไงล่ะพอดีเป๊ะเลย ไม่ยอมให้เปลี่ยนตัวหรอกนะ แต่ไม่น่าถึงตายครับ แต่ใช้ไปก่อนฟรีรอบนี้ ยัดเข้าไป ฮึบ หลบไปดึงจังหวะ การ์ดเขียว โอ้เขียวได้เขียวงี้เพลินดิครับ ผมบอกเลยเพลิน เพลินครับอีกใบครับ เอ้ยโอ้โหมันตัดการ์ดเขียวผม ไม่เป็นไร หลบ blast เข้าไปจังหวะนี้ ปิดบัญชีด้วย UI เขียว ยัดการ์ดฟ้าแบบ 100% ความรุนแรงนี้ ถ้ายืนเป็นตัวเฮียโคตรเท่เลยดู <laughs> แม่งยืนอย่างหล่ออะสำหรับร่างนี้นะ ตัวอื่นจะยืนไม่เท่เท่าตัวเมื่อกี้ โอ้ยเกือบ หลบ perfect โอเคน่าจะจบเกมครับ blast เข้าไป ขอปิดบัญชีด้วย ตัวคอนเทนต์ประจำวันนี้ Legendary Finish เกมที่3อ่ะ หมัดสูญญากาศ แล้วชาร์จพลังขึ้นเต่ามาซิกแซก เรียกว่าพลังขึ้นเต่าซิกแซกสไลเดอร์ลื่นมาแบบนี้ ยัดเข้าไปจ่อๆสลายดีครับ โอเคครับ GG